สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Emperor Approved นะครับโชว์รูมพรีเมียม used car เป็นรถใช้แล้วนะครับ รถยุโรป รถอเมริกัน แล้วก็รถซุปเปอร์คาร์นะครับ ที่เราจัดรถสวยๆ คุณภาพดีเกรด A นะในโชว์รูมขายเองนะครับท่านลูกค้าครับ เพียงท่านดูใน Smart Mobility ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ดูที่ Emperor Auto Cars นะครับ จองผ่านด้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ส่งรถถึงที่ Home Delivery นะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมไปชมรถในวันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถที่ว่าว่าทุกคนอยากได้นะครับ อยากจะมีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ในบ้านสักหนึ่งคันนะ เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย เป็นรถมินิแวนนะครับ เป็น Vellfire นะครับ ตัวนี้มากับตัวท็อปนะครับ Vellfire นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็น Minor Change แล้วนะครับ มากับตัวท็อปเป็น ZG Edition Mickey Mouse นะครับ ทีนี้ Mickey Mouse เนี่ยคนจะบอกว่าคืออะไร คือเป็นตัวท็อปของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวเบาะที่เป็นปีกของ Mickey Mouse นะครับ นั่นบ่งบอกกับการเป็นตัวท็อปเป็นรุ่น ZG Edition นะครับ ก็มากับสีดำตอบโจทย์ได้ดีนะครับ และคันนี้เป็นปีผลิตปี สิบห้า จดปี สิบห้า นะครับ และไม่ใช่ใครอื่น เรารู้โครงสร้าง เรารู้ประวัติ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยซื้อและ service ที่ Emperor เรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยเจ๋งยังไงครับ อ่าคราวนี้เราไปดูกันหน่อยนะครับ รถคันนี้เป็นปี สิบห้า ผลิตปี สิบห้า นะครับ เป็น Toyota Vellfire สองพันห้า ZG Edition Mickey Mouse เป็นหัวหมอน Mickey Mouse เป็นออโต้สีดำเป็น Black นะครับ วิ่งมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าเรารู้ที่มาที่ไปของลูกค้า เพราะนี่จากว่าลูกค้าซื้อกับเรา แล้วก็ซ่อมที่ศูนย์ Emperor กับเราด้วยนะครับมาดูสเปคกันนิดนึงก่อนครับว่าคันนี้สเปครถก็มีเป็นรถที่เรียกท็อปสุดนะครับ เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ก็ถือว่าท็อปท็อปสุดแล้วเป็นเซตรุ่น ZG Edition นะครับ มีพวงมาลัย Multifunction Cruise Control Memory สามจุดนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ เครื่องเล่น Pioneer นะครับ บวกกล้องถอย มีจอเพดานกลางนะครับ ไฟ แอล อี ดี ห้องโดยสาร มีเซ็นเซอร์รอบคัน มีประตูสไลด์สองบาน มีฝาท้ายไฟฟ้า หลังคาซันรูฟ moonroof ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็ยังมี book service แล้วก็รถมีอัดมาที่ออปชั่นเต็มเลยนะครับ เพราะว่าแล้วอย่าลืมนะคันนี้คันนี้เป็นรถที่ minor change แล้วนะครับ ก็เป็นปี สิบห้า จดปี สิบห้า ย้ำนะครับว่าเป็นสีดำ เป็นมินิแวนที่ตอบโจทย์ให้กับครอบครัวสังคม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับงานส่วนตัวภายในกรุงเทพหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวได้หมดเลยนะครับนะครับคันนี้เนี่ยเป็นทะเบียนรถ สองกไก่ลอริง ห้าห้าหกหก วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โล เข้าศูนย์ที่ Emperor และซื้อกับ Emperor เรานี่เองครับ ท่านสามารถดูประวัติและทำประวัติได้ต่อเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวเจ้าของโรงงานนะครับ มือเดียวมือแรกในเล่มมือเดียวมือแรกชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้เราถึงให้ข้อมูลกับท่านได้เชิงลึกได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นต่างๆ ก็ท่านสามารถมาชมฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยถูกผ่อนนาน เจ็ดสอง เดือนนะครับ คันนี้ save ไปเลยนะฮะหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ คุ้มสุดคุ้มคุ้มที่สุดนะครับ ยังไม่พอครับ ถึงแม้จะหมดระยะรับประกันไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีฟรี หนึ่ง ปี โปรแกรมการขยายการรับประกัน warranty ให้อีกตามตามรายการที่เราบอกนะครับ อีก หนึ่ง ปีทันทีนะครับ มาเข้ากับเราได้เลย แล้วก็รถสามารถซ่อมศูนย์ที่โตโยต้าได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เรามี book service โชว์ด้วยของคุณภาพของการเข้าซ่อมนะครับ แล้วมีค่าถ้าซ่อมกับเรามีค่าแรงค่าอะไหล่ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมือนลูกค้า วี ไอ พี ทันทีครับลูกค้าครับ ผมวิงวอนให้ลูกค้ามาซื้อรถมาดูแล้วชมรถคันนี้ทดลองขับรถคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจเพราะว่าเรารู้เลยว่ารถคันนี้ค่อนข้างสวยและดีด้วยนะครับ ก็เข้ามา book หรือว่าโทรเข้ามาหาเรานะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง นะครับ ที่ Emperor เรานะครับ ดูใน Facebook ที่ Emperor Luxury Cars นะครับ ก็ผมฝากรถคันนี้เลยเป็นมินิแวนที่ตอบโจทย์และน่าใช้จริงๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ